ลำกลอนชมรมแท็กซี่ บักสองซาว เป็นผลงานของผู้ใด ทองมีมาลัยเป็นผู้ลำ เอ้า แล้วผู้ใดเป็นคนแต่ง เป็นคนเขียนกลอนลำ จัก <laughs> สายตาพิฆาตของผู้ใด ของพิมพ์ใจ เพชรพลาญชัย แล้วไผเป็นคนแต่งคนเขียน จัก ส่วนมากสิบ่จัก โบว์รักสีดำเด้ ของไผ โอ้ย ไผก็ฮู้จัก เป็นของสิริพร อำไพพงษ์ แล้วกลอนลำไผล่ะเป็นคนเขียน จัก อันนี้ทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นคนคนเดียวกันแต่งครับ ผมสิเอามาเล่าให้ฟังในคลิปนี้แหละครับ ว่าผู้ใดเป็นคนแต่งกลอนลำที่ดังทะลุ มีชื่อเสียงมากๆ การแต่งเพลงลูกทุ่งอีสานที่ใช้คำอีสานแล้วกะการแต่งกลอนลำ เป็นข้อได้เปรียบของภาคกลางครับ นักแต่งภาคอีสานหรือนักแต่งกลอนลำแต่งเพลงลูกทุ่งอีสานได้เปรียบของภาคกลางเป็นเท่าโตอย่างน้อยครับ หรือมากกว่านั้นครับ ผมมีคำตอบให้ในคลิปนี้ครับ ถูกใจกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นะครับ ช่องวัฒนาพาไป เชิญรับชมรับฟังเนื้อหาสาระในคลิปนี้ได้เลยครับ สวัสดีครับ มิตรหมอแคนแฟนหมอลำ มื้อนี้ก็ช่องวัฒนาพาไปมาพบกับพี่น้องอีกแล้ว ในเรื่องวงการหมอร้องหมอลำ แต่นี่ผมสินำเสนอเกี่ยวกับนักแต่งกลอนลำ เขียนกลอนลำต่างๆ ถ้าเอ่ยชื่ออันกลอนลำโบว์รักสีดำ บักสองซาว ชมรมแท็กซี่ของอันทองมีมาลัยนี่ แล้วก็สายตาพิฆาตของพิมพ์ใจ เพชรพลาญชัย เอ่ยกลอนลำเหล่านี้ ซึ่งเป็นกลอนลำที่โด่งดังมากๆ ท่านผู้ชมก็ฮู้จักเบิดครับ พี่น้องก็ฮู้จักเบิดกลอนลำเหล่านี้ แต่ถ้าถามว่ากลอนลำอันโบว์รักสีดำนี่เป็นของไผ ของสิริพรครับ เพราะว่าสิริพรร้องไว้ แต่ถ้าถามว่าผู้ใดแต่งผู้ใดเขียนนี่ น้อยคนเด้อครับสิฮู้จักผู้แต่งผู้เขียนกลอนลำที่โด่งดังนี่ก็ได้ เพราะฉะนั้นผมก็เลยสิเว้าถึงคนที่เขียนเพลง เขียนกลอนลำโบว์รักสีดำ บักสองซาว ชมรมแท็กซี่ แล้วก็สายตาพิฆาต แล้วก็อีกหลายๆ ผลงานเพลงครับ นี่ผมเอ่ยขึ้นมาแต่เพลงที่ดังแฮงๆ คักๆ ก็คือสุพรรณ ชื่นชมครับ ลาวเป็นคนยโสธรนะครับ ลาวก็ได้เขียนกลอนลำประสบผลสำเร็จก็คือดังหลายกลอน สุพรรณ ชื่นชมนี่ คันเว้าถึงนักแต่งอันกลอนลำ นักแต่งลูกทุ่งอีสานต่างๆ นี่ เฮาก็สิรู้จักพงษ์ศักดิ์ จันทุลุขา สุรินทร์ ภาคสิริ ดาวบันดอน ครูดาวบันดอน ครูเพลง และก็เทพพร เพชรอุบล ก็ถือว่าเป็นครูเพลงแต่งเพลงดังมากมาย ทั้งให้ตัวเองร้อง และก็ให้คนอื่นร้องเยอะแยะ ดาวบันดอนคือกันครับ บัดนี้ชื่อที่ผมเว้าเมื่อกี้นี่ สุพรรณ ชื่นชมนี่ บ่ค่อยมีคนรู้จักหลายเด้อครับ เพราะว่า น่าสิเป็นที่ว่าลาวบ่ได้เขียนเพลง ลาวเขียนแต่กลอนลำ ก็เลยการที่บ่ได้เขียนเพลง ลาวเขียนอยู่ทีแรกน่ะลาวบ่สำเร็จ ลาวบอกว่าเขียนเพลงแล้วบ่สำเร็จ ลาวเลยมาหันมาเขียนกลอนลำ ก็เลยโด่งดัง สาเหตุที่ลาวบ่มีเพลงนี่ล่ะผมว่านะ เพราะว่าพงศักดิ์ จันทุรขา ลาวก็มีทั้งลำทั้งเพลง ลาวเขียนนะ สุรินทร์ ภาคสิริ หรือว่าทิดโส บัวขาวนั่น ลาวก็มีทั้งลำทั้งเพลง ดาวบนดอน ลาวมีทั้งเขียนกลอนลำเขียนเพลง อย่างเทพพร เพชรอุบล ลาวก็มีทั้งเพลงทั้งลำคือกัน แล้วก็นักแต่งอีกหลายๆ ท่านน่ะ เขาเจ้าแต่งทั้งเพลงทั้งลำ อย่างครูสลา คุณวุฒิ คือกัน มีทั้งลำทั้งเพลงลาวแต่ง แต่ว่าสุพรรณ ชื่นชมนี่ ลาวบ่มีเพลง ลาวมีแต่ลำ ถึงสิโด่งดังปานใดก็เลยคนรู้จักน้อยกว่า น้อยกว่าเขียนเพลงนำ ที่จริงอัน ผมก็แนวเดียวกับลาว ก็คือสุพรรณ ชื่นชมนี่ ประวัติลาวก็คือลาวเรียนจบแค่ ป.4 เมื่อพื้นฐานการเรียนหนังสือลาวบ่สูง ลาวเขียนเพลงลูกทุ่งหยังมาก็สิติดเรื่องภาษาไทย คือจั่งผมคือกัน แต่ตอนผมจบ ป.4 ที่บ่ได้เรียนต่อ ผมก็ความรู้แค่ ป.4 พอผมมาหัดแต่งเพลง ผมก็คำภาษาไทยเราบ่แข็งแรง เราไปแต่งเพลงนี่มันยาก มันบ่คิดออกคำที่คมๆ ที่ลึกๆ เราความรู้ ป.4 ตอนที่ผมยังบ่ได้เรียนต่อไสเลยหั้น ผมจบ ป.4 มา ผมหัดเขียนเพลง มันก็คือเลยคล้ายๆ กันกับลาว ลาวว่าลาวเขียนเพลงแล้วลาวบ่ประสบผลสำเร็จ อันสุพรรณ ชื่นชมนี่ ลาวก็เลยหันมาเขียนกลอนลำ ลาวว่าเขียนกลอนลำนี่ประสบผลสำเร็จ ประสบผลสำเร็จ กลอนลำกลอนแรกที่ดัง <coughs> ของลาวก็บักสองซาวนั่นน่ะ ที่ทองมีมาลัยลำนั่นน่ะ ต่อมาก็ชมรมแท็กซี่ ต่อมาก็มาเรื่อยๆ จนโบว์รักสีดำ จนมาสายตาพิฆาต โบว์รักสีดำ ปี 2530 โบว์รักสีดำดังแฮงครับ มาเบิ่งประวัติลาวแล้ว มาฟังประวัติลาวแล้ว ลาวเขียนเพลงบ่สำเร็จ บ่ดี ลาวก็เลยมาแต่งกลอนลำ เพราะว่าการแต่งกลอนลำนี่มันง่ายกว่ากัน เพราะว่ามันบ่ต้องภาษาไทย มันเป็นภาษาพื้นบ้าน ภาษาอีสานล้วนๆ อยู่แล้วส่วนมากนะ กลอนลำนะ เพราะฉะนั้นบ่จำเป็นต้องแข็งแรงภาษาไทย ก็แต่งได้ แล้วอีกอย่างหนึ่งการแต่งเพลงแต่งอิหยังนี่ มันยากตรงทำนอง คือผมเว้าในคลิปก่อนนะ ผมนี่มีปัญหาเรื่องแต่งทำนอง แต่งเนื้อเพลงผมบ่มีปัญหา ผมแต่งได้ เอาเนื้อเรื่องมาบอกว่าแต่งเกี่ยวกับเรื่องนี้เรื่องนี้ให้ ผมแต่งได้ แต่ว่าต้องหาทำนองมาให้ผม หรือว่าหาทำนองเอาเอง ให้ผมแต่งทำนองให้ ผมแต่งบ่ได้ เพราะว่าคันคิดทำนองใดมา มันก็คือว่าไปซ้ำทำนองเก่าที่เขาดังอยู่แล้ว เขามีอยู่แล้วนะ มันมีปัญหาตรงนี้ แต่ถ้าเขียนกลอนลำนี่ ถ้าผมหันมาเขียนกลอนลำนี่ มันบ่มีปัญหา เพราะว่ากลอนลำนี่ มันเป็นทำนองดั้งเดิมอยู่แล้ว บ่ว่ากลอนลำมันสิเป็นทำนองขอนแก่น ทำนองกาฬสินธุ์ สารคาม ทำนองอุบล อิหยังก็ซ่าง สรุปแล้วมันก็เป็นทำนองเดิม อันนี้มันบ่มีลิขสิทธิ์ บ่ติดลิขสิทธิ์เรื่องทำนอง ลาวคิดไปแบบนี้ ลาวหันมาแต่งกลอนลำ ลาวประสบผลสำเร็จ เดี๋ยวผมสิลองแต่งเบิ่งว่า <laughs> มันบ่สายแล้วบ่ปานนี้ <laughs> แต่ว่าลาวก็ยังแต่งอยู่เด้ อันนั้นก็ได้ ลาวยังแต่งอยู่ตอนนี้ก็ได้ อันสุพรรณ ชื่นชมนั่นนะ ลาวก็ยังแต่งอยู่ ลาวก็เป็นคนยโส ลาวก็มีผลงานกลอนลำที่ลาวแต่งโด่งดังหลาย มานี่ เว้าถึงการแต่งเพลงนี่ล่ะ มันติดลิขสิทธิ์ หนึ่ง สิไปเอาเนื้อเพลงคนอื่นมาใส่ก็บ่ได้ สอง สิเอาทำนองคนอื่นที่แต่งไว้มาใส่ก็บ่ได้ บัดนี้เทิงการแต่งเพลง เทิงการแต่งกลอนลำก็ซ่าง ถ้าบ่ให้ติดลิขสิทธิ์เรื่องทำนองนี่คือแต่ง ถ้าเป็นเพลงทางไทยก็เป็นเพลงทำนองไทยเดิมนี่บ่มีลิขสิทธิ์ครับ มันเป็นของสาธารณะอันนี้นะ ทำนองไทยเดิม มันก็มีหลายทำนองเนาะ เพลงไทยเดิมนะ มันสามารถสิหยิบมาใช้ได้เลย แล้วอีสานเฮานี่ก็เป็นหมอลำ หมอลำนี่เฮาสิแต่งกลอนแต่งเนื้อใส่ใหม่ โดยที่ว่าสิไปแต่งเป็นทำนองใดก็ซ่าง เป็นหมอลำนี่มันบ่มีลิขสิทธิ์ครับ มันบ่มีลิขสิทธิ์ เป็นลำเต้ย ลำกลอน ลำเดิน ลำหยัง ลำขอนแก่น ทำนองขอนแก่น มันเป็นของสาธารณะ เป็นของพื้นบ้าน ซึ่งเฮาสามารถสิแต่งเนื้อใส่ได้เลย บ่ติด บ่ผิดเรื่องนั่น บ่ผิดเรื่องทำนอง เพราะว่าทำนองมันมีดั้งเดิมอยู่แล้ว และนี่ล่ะ ถ้าหาก อันนั้นล่ะ ถ้าหากผมมาหันมาจากเขียนเพลงมาเขียนกลอนลำ คือสุพรรณ ชื่นชมนี่ ก็อาจสิมีผลงานคือลาว ผมก็สิลองเบิ่งจักตั้งอยู่ครับ <laughs> ถึงว่าอายุตอนนี้สมองมันก็บ่เก่งเท่าก่อนแล้วล่ะ แต่ว่ามันยังพอได้อยู่ครับ ผมสิลองแต่งเบิ่ง บางเทื่อนี่เขียนกลอนดีๆ เอาไปให้นักร้องหน้าใหม่ นักร้องขึ้นมา โดดเด่นขึ้นมาใหม่ ลำนี่อาจสิเป็นลำกลอนที่ฮิตติดตลาดก็เป็นได้ เดี๋ยวผมสิลองเบิ่งอยู่ <laughs> เพราะว่าไม่มีอะไรสายเกินไปสำหรับการเรียนรู้และการฝึกฝน ผมคิดจั่งซี้เสมอ แนวคิดต่างๆ ที่สิมาทำรายการที่เป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมนี่ ผมก็คิดเอง เพราะฉะนั้น มันบ่มีหยังสายเกินไปสำหรับคนที่ต้องการสิพัฒนาตัวเอง หรือว่าสิทำงาน สำหรับผมนะคิดว่ามันก็ยังมีโอกาส ถ้าเฮายังชอบ ยังฮักงานที่นั่นน่ะ ถ้าผมมาเขียนกลอนลำนี่อาจสิเป็นไปได้นะ ผมสิลองอยู่ ผมสิลองอยู่เท่าที่เวลามี แต่ตอนนี้ก็เวลาก็แทบบ่มีแบ่งแล้วล่ะ เพราะว่าเทิงหาข้อมูล เทิงเฮ็ดช่องยูทูบ เทิงจัดรายการ เทิงทำงานประจำหาเงิน ทำธุรกิจเนาะ บริหารธุรกิจตัวเอง ก็เลยอันงานเฮ็ดช่องยูทูบ เฮ็ดรายการยูทูบนี่ก็เป็นงานอดิเรก เป็นงานเสริมที่อยากทำ มันเป็นสิ่งที่เจ้าของอยากทำอยากเฮ็ด เพราะว่าแต่น้อยก็ใฝ่ฝันอยากเป็นโฆษก เป็นนักจัดรายการ ได้ยินเสียงเขาจัดรายการออกวิทยุสะออนหลาย อยากเป็นคือเขา อยากเว้าออกอากาศคือเขา แต่บัดนี้เมื่อมีโอกาสในสมัยนี้มันเปิดกว้าง ก็คือมันมีช่องยูทูบ มันมีโซเชียล เราสามารถที่มีสถานีหรือว่าช่อง ส่ำกับช่องโทรทัศน์อะ เป็นของตัวเองได้โดยที่บ่ต้องลงทุนอิหยังมากมาย ผมก็เลยมาทำ เพราะฉะนั้นซุมื้อนี้ถือว่าทุกคนมีสิทธิ์ดังได้ ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะมีผลงานดีๆ ได้ ถ้าเฮาบ่ท้อ ถ้าเฮาอยากเฮ็ดอยากทำ ถ้าเฮาฮัก ก็สามารถที่เฮ็ดได้ทุกคนครับ สิทธิ์เท่าเทียมกันซุมื้อนี้ แล้วแต่ความสามารถ บุญวาสนาของไผมันว่าสิเฮ็ดแล้วมีคนเบิ่ง มีความสำเร็จมากน้อยแค่ใดก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายๆ อย่างของแต่ละคนครับ ประเด็นหนึ่ง การแต่งเพลงอันของคนอีสาน คนเฮาภาคอีสานเฮานี่ มันได้เปรียบครับพี่น้อง การแต่งเพลงลูกทุ่งอีสาน หรือว่าการแต่งลำ กลอนลำนี่ มันได้เปรียบ การแต่งเพลงลูกทุ่งไทยแท้ๆ นี่ มันเสียเปรียบภาคอีสาน เพราะว่าภาคอีสานเฮามีคำหลายกว่า ภาษาภาคอีสานมีคำหลายกว่า เพราะฉะนั้นเวลาเฮาแต่งเพลงหรือแต่งกลอนลำนี่ แต่ละคำมันมีคำแทนกันได้หลาย เมื่อหลายนี่ปุ๊บ เวลาเฮาแต่งไป ส่วนมากมันสิติดสัมผัสแม่นบ่ล่ะ ติดสัมผัส คำต่อไปเฮาสิเว้าความหมายต่อไปหั่น มันเป็นสระนี่ มันต้องสัมผัสกับสระอจั่งซี้ แล้วคำก่อนหน้านี่ เฮาเฮ็ดจั่งใดค่อยให้สัมผัสกับสระอ หรือสระโอ หรือสระหยังกะซ่าง มันสิติดสัมผัสครับ ส่วนมากนะ ถ้าเป็นลูกทุ่งภาคกลาง หรือว่าเพลงภาคกลางแท้ๆ นี่ คำมันสิบ่หลายครับพี่น้อง เดี๋ยวผมสิเปรียบเทียบให้ฟังเนาะ คำภาคอีสานเฮานี่ มันหลากหลายสิเลือกใช้ เพราะฉะนั้นเวลาแต่งเพลงแต่งกลอนลำนี่ เฮาได้เปรียบตรงที่ว่าเฮาสามารถสิเอาคำไทยมาใส่ก็ได้ เอาคำไทยมาใส่ก็ได้ กลอนลำก็ได้ เพลงลูกทุ่งอีสานก็ได้ เอาคำภาษาไทยแท้ๆ มาใส่ แล้วก็สามารถสิเอาภาษาอีสานได้ใส่เบิดทุกคำ เอาคำใดใส่ก็ได้ เลือกใส่ได้เลย ถ้ามันบ่สัมผัส อันนี้มันจึงเป็นข้อได้เปรียบครับ แต่คันลูกทุ่งไทยนี่สิเอาคำอีสานไปใส่มันบ่คือเด้อครับ ถึงแม้ว่าสิเป็นคนอีสานแต่งก็ซ่าง คันแต่งเป็นลูกทุ่งภาคกลางนี่ สิเอาคำอีสานไปใส่มันผิดเด้อครับ มันบ่ถูก แต่ถ้าลูกทุ่งอีสานนี่ เอาคำไทยมาใส่ได้ทุกคำครับ บ่ผิดครับ อย่างสมมุติว่าอ้ายนี่ คำว่าอ้ายนี่ คำอีสานเรียกผู้ชายนี่ เรียกอ้ายจั่งซี้ เรียกอ้าย ซึ่งภาษาไทยแปลว่าพี่นี่ ในบางคำที่มันบ่สัมผัสกับคำว่าอ้ายนี่ เฮาเอาพี่ใส่แทนได้เด้อครับ เป็นภาษาไทยใส่แทนโดยที่ว่าบ่ผิด ยังได้ นี่ล่ะข้อได้เปรียบของนักแต่งภาคอีสานเนี่ย แต่งเพลงที่เป็นอีสาน อีสานกับแต่งกลอนลำนี่ มันได้เปรียบตรงที่ว่าเฮาสามารถสิเลือกคำแต่ละคำได้หลายกว่าภาษาไทยล้วนๆ อย่างเช่น คำเรียกอันผู้หญิงเนี่ย คำเรียกตัวแทนผู้หญิง มีเจ้า มีน้อง มีนาง อีหล่า อีหล่า อีคำ อีนาง อีน้อย คำแพง คำหล้า ก้อนคำ ได้เบิดครับ เอามาใส่แทนสรรพนามผู้หญิงหั้นนะ ก้อนเอ๋ย ก้อนคำนี่ อยู่ในลำเฉลิมพลนะ มันใส่ได้เบิดครับ แต่ลูกทุ่งภาคกลางนะ มันสิเอาคำแพงมาใส่ เอาอีหล่ามาใส่ มันบ่แม่นแล้วเด้อครับ <laughs> แต่ลูกทุ่งอีสานนี่ หรือกลอนลำนี่ มันใส่ได้เบิด แค่คำใส่แทนโตผู้หญิงซื่อๆ นะ แทนโตผู้หญิงโตเจ้าของเนี่ย ข้อยก็ได้ ข้อยหรือเจ้า แม่นบ่ล่ะ ผู้ชายหรือผู้หญิง เว้าข้อยเว้าเจ้า นี่คือพื้นฐาน ใส่ในเนื้อเพลงได้ครับ ข้อย เจ้า นี่ แทนโตผู้หญิง แทนโตผู้ชาย แทนตัวเองได้ ข้อย เจ้า บัดนี้ผู้ชายเนาะ มันก็มีพี่ชาย ซึ่งเป็นภาษาไทยนะ แต่เอามาใส่ในเพลงลูกทุ่งอีสานได้บ่ ได้ บ่ผิดหยัง พี่ชายหรือพี่ อ้ายก็ได้ อ้ายหรือบ่าวก็ได้ บ่าวผู้งามเอ่ย บ่าวผู้ดี หยังก็ว่าไป บ่าวผู้ฮ้ายก็ว่าไป มันก็แทนตัวผู้ชายได้คือกัน หนุ่มก็ได้ครับ กลอนลำแท้ๆก็เอาหนุ่มใส่ก็ได้ครับ บ่แม่นว่าบ่ได้ครับ หนุ่มซึ่งเป็นภาษาไทยนะครับ แต่ว่ามาใส่กลอนลำภาษาอีสานบ่ผิดแปลกหยังครับ ชาย อ้ายบ่าว อ้ายบ่าว อ้ายชาย อิหยังซี้นะ มาใส่แทนตัวผู้ชายได้ นี่ล่ะ คำมันหลายครับ เวลาแต่งเพลงแต่งกลอนลำนี่ มันต้องสัมผัสแม่นบ่ คำที่เฮาสิต่อไปข้างหน้า มันสัมผัสสระใด เฮาก็เลือกคำนั้นไปใส่ ซึ่งความหมายเดียวกัน มันจึงทำให้การแต่งเพลงหรือแต่งกลอนลำหรือลูกทุ่งอีสานนี่ มันทำให้ได้เปรียบ ผมว่ามันง่ายกว่าลูกทุ่งไทย อย่างเช่น อันนี้กลอนลำของสมหมาย น้อยดวงเจริญที่ว่า วิวาห์สะอื้นบ่ หนุ่มยโสนอนเศร้าเหงาอุราบ่เว้นว่างนี่ หนุ่มเห็นบ่ อยากเอาหนุ่มก็ได้ อยากเอาบ่าวก็ได้ เห็นบ่ บ่าวยโสนอนเศร้าก็ได้ บ่ผิดครับ หนุ่มยโสนอนเศร้าเหงาอุราเว้นว่าง เห็นบ่ มันใส่ได้ทั้งหนุ่ม ใส่ได้ทั้งบ่าวเด้ อีสานน่ะ บาดนี้ มาฟังท่อนต่อมาบัดนี้ สาวพะนางหลีกเลี่ยงไปเคียงคู่สู่วิวาห์ อีกท่อนหนึ่งบัดนี้ อีกท่อนหนึ่งมาฟังพี่น้อง และคักละน้อแฟนผม และจมน้ำ และยืนห้อง เห็นบ่ คักละน้อแฟนผม เอาผมมาใส่ ถ้ามันบ่มีคำว่าสิจมน้ำอยู่ข้างหน้านี่ ก็บ่เปลี่ยนเป็นผมก็ได้ครับ คักละน้อแฟนอ้ายก็ได้ คันมันมีคำต่อไปนี่มันสัมผัสกับคำว่าอ้าย คันไม่มีคำต่อไปนี่สัมผัสคำว่าที่เฮาคิดได้น่ะมันสัมผัส คักละน้อแฟนเฮาก็ได้ครับ บ่ผิด อันนี้เขาใช้คำว่า คักละน้อแฟนผมได้จมน้ำยืนห้อง อันนี้ เพราะว่าคำต่อไปเฮาสิใช้สระหยัง เฮาก็เปลี่ยนให้มันสัมผัสได้ อันนี้ที่ผมว่ามันง่าย การสิแต่งกลอนลำนี่ ส่วนทำนองน่ะมันก็มีอยู่แล้ว เดี๋ยวผมสิลองจักตั้งพี่น้อง <laughs> บ่แม่นหยังดอก อยากมีผลงานอันที่ดัง มีชื่อเสียงนำเขาจักกลอนจักเพลงในชีวิต <laughs> ที่ผ่านมาผมก็เคยแต่งอยู่ แต่ผมแต่งร้องเอง ร้องบ่ได้หวังว่าสิไปร้องดัง หรือว่าร้องอัดแผ่น คือแต่งใช้ของเจ้าของเอง ร้องเอง อย่างเช่นตอนหาเสียง สจ. ผมก็แต่งเพลงหาเสียง สจ. แล้วแต่งเองร้องเอง แต่งกลอนลำ แต่งเองร้องเอง แต่งอันเพลง แต่งเองร้องเอง อันนี้ก็คือมาคุยกันเรื่องการแต่งครับ แต่งเพลง แต่งกลอนลำ มื้อนี้นะ สาระนะ สำหรับคลิปนี้ก็เดินทางมาสมควรแล้วครับพี่น้อง เป็นเวลายาวนานพอสมควรแล้ว บัดนี้ก็ขอลาพี่ลาน้องไปเพียงแค่นี้ก่อน ช่องวัฒนาพาไป ถูกใจกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แหน่ครับ สวัสดีครับ